สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านพักตากอากาศที่เชียงรายนะคะหลังนี้นะคะวิวดีบรรยากาศดีค่ะอยู่กับท้องทุ่งนาเลยนะคะทุกท่านบรรยากาศดีมากนะคะ อากาศบริสุทธิ์ค่ะน้ำไม่ท่วมนะคะ ที่ดินโฉนด2ไร่3งาน4ตารางวาค่ะ เป็นบ้านหนึ่งหลังนะคะ บรรยากาศดีๆฮวงจุ้ยดีค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ วิวภูเขาน้ำไม่เคยท่วมค่ะตรงนี้นะคะ ตัวบ้านมี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวมีแท้งเก็บน้ำ2ใบนะคะ มีบ่อน้ำหลังบ้านด้วยค่ะ บนพื้นที่นะคะก็สามารถทำการเกษตรได้นะคะ มีต้นสักทองค่ะอยู่ท้ายนา 14 ต้นนะคะ ด้านหน้าก็ติดเป็นถนนลาดยางมะตอยนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยหวาย ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงรายค่ะ ห่างจากตัวเมือง 20 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากชุมชน 300 เมตรค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง ราคาไร่ละ 800,000 บาทนะคะ พื้นที่ตรงนี้มีเนื้อที่ 2 ไร่ 3 งาน 4 ตารางวาค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ใกล้ปั๊มปตท. อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลเชียงราย อยู่ใกล้สถานีขนส่งผู้โดยสารเชียงรายนะคะ ท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้เลยค่ะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินได้ใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้ขอแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ